ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ ครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ทรงนี่ครับ คลาสสิกนะครับมินินะครับกระบอกนี้นะครับ แกะลาย checker เต็มรูปแบบนะครับ ตรงนี้นะครับตรงมือจับนะครับทรงคลาสสิกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะ ลาย checker ตรงมือจับนะครับแล้วก็ตรงกระเจามือนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นท้ายไม้แดงนะครับ แล้วจะเป็นรางชิงชันนะครับกระบอกนี้เนาะ รางชิงชันนี่จะติดกับพีนะครับกระบอกนี้นะครับ จะฝังทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ จะออกมินินะครับถ้าลูกค้าท่านไหนชอบแบบนี้นะครับก็ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ความยาวรางก็หนึ่งเมตรนะครับกระบอกนี้นะครับความยาวรางหนึ่งเมตรชักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด เซนนะครับกระบอกนี้นะครับ ช่วงชักนะครับเนาะจากหน้ากองไกลไปหาตัวปีกนะครับ นี่นะครับ ประมาณห้าสิบเจ็ดเซนนะครับที่เหลือทิ้งปลายนะครับ ความยาวรางหนึ่งเมตรนะครับ บอกนี้นะครับ บอกนี้จะเป็นรางฝังทองเหลืองนะครับแล้วก็เป็นปีกซูเปอร์โรลเลอร์นะครับ ขนาดสี่สิบห้าเซนนะครับ บอกนี้นะครับปีกซูเปอร์โรลเลอร์สี่สิบห้าเซนนะครับ ความกว้างของปีกนะครับ ครับมินิแต่แรงมากนะครับบอกนี้นะครับ แรงๆนะครับโคตรแรงเลยนะครับ ครับ แม่นๆเลยนะครับกระบอกนี้นะครับ ครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับทรงคลาสสิกตัวนี้นะครับก็เวลาดึงยางก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ ดันตรงปีกนะครับ ถึงจะดึงไหวนะครับเนาะ ถ้าเอาตัวนี้มาดันกับช่วง ช่วงเอวนี่ก็ไม่ค่อยไหวนะครับเวลาดึงยางขึ้นมาหาลูกดอกนะครับ ต้องใช้เท้าดันตรงนี้นะครับดันปีกเนาะสองข้างนะ แล้วก็ถึงดึงยางออกขึ้นมาได้นะครับ ครับ แรงแน่นอนนะครับยิงระยะสามสิบเมตร สี่สิบเมตรสบายๆนะครับสำหรับมินิทรงนี้นะครับ ครับ ลูกค้าท่านไหนชอบ สไตล์นี้ก็ สั่งได้นะครับเนาะ มินิทรงคลาสสิกนะครับ นี่นะครับบอกนี้นะครับ สำหรับเรื่องรางชิงชันนะครับก็เป็น รางชิงชันตัวนี้ก็สามารถไอมีความแข็งแรงครับชิงชันตัวนี้เนาะ ถึงแม้จะเป็นกระพี้นะครับก็แข็งแรง พอๆกับประดู่นะครับถึงแม้จะเป็นกระพี้ชิงชันนะครับบอกนี้นะครับ ครับ แรงมากนะครับผมเทสเมื่อวานนะครับแรงๆเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ฝังทองเหลืองนะครับ ความลื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับ ระยะยิงไกลๆนะครับสำหรับรางฝังทองเหลืองนะครับ ครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ แกะลาย checker แบบเต็มๆนะครับเต็มรูปแบบนะครับ ครับ เน้นๆนะครับลาย checker นะครับสำหรับลาย checker นะครับ เน้นๆเลยนะครับลึกๆนะครับ กันลื่นได้นะครับลาย checker นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไก safe นกนะครับไก safe นก ครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับปีกซูเปอร์โรลเลอร์นะครับจะเอาขนาดความกว้างห้าสิบเซนได้นะครับ แต่กระบอกนี้เป็นมินินะครับผมเลยจัดให้ประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับ ความกว้างของปีกนะครับปีกซูเปอร์โรลเลอร์นะครับ สี่สิบเมตรสามสิบเมตรสบายๆนะครับระยะ หวังผลนะครับ ระยะยิงนะครับ พกพาง่ายนะครับ พกพาในแคปในอะไรง่ายนะครับ นี่ครับเบาๆนะครับน้ำหนักก็ ประมาณสองโลนิดๆนะครับ ประมาณสองโลนะครับ น้ำหนักนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้านะครับ ติดต่อได้ตรงได้นะครับเนาะ ถ้าสนใจนะครับพร้อมส่งนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับถ้าสนใจก็พร้อมส่งได้เลยนะครับ ครับ นี่นะครับจับง่ายๆนะครับ เพียวๆนะครับสำหรับตรงคอนะครับ ตรงคอนะครับกันลื่นได้นะครับ ครับเพิ่มมิติมาครับแกะลาย checker ตรงนี้นะ กันลื่นนะครับ safe ไก safe นกนะครับ ปลอดภัยนะครับไก safe นกนะครับ เวลาขึ้นยางก็ ใส่ลูกดอกขึ้น safe ได้นะครับแล้วถึงขึ้นยางได้นะครับ นี่นะครับ ครับสนใจก็ทักมาได้นะครับครับพร้อมส่งนะครับกระบอกนี้นะครับพร้อมส่งได้ครับ โอเคครับฝาก ผลงานครับหน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ